元凶。
はい、将軍様。
この後、かの者をちゃんと見張っておけ。
は。
私を覚えているか？
ああ。人は五人、代価は三つ。軽減、その中の一つは貴様じゃない。人は五人、代価は三つ。その中の一つが貴様だ。
โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่เกมใหม่ล่าสุดครับ Honkai Star Rail นั่นเอง ก็สำหรับเกม Honkai Star Rail นะครับ น่าจะเป็นหนึ่งในเกมที่หลังจากเปิดตัวจริงแล้วเนี่ย ผมจะเอามาลงช่องของผมนะครับ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปตอน closed beta รอบสุดท้ายครับ ผมได้ไปร่วมเล่นกิจกรรมนะครับ แล้วก็ได้สิทธิ์ทดสอบมาเพื่อนๆ และสำหรับเกม Honkai Star Rail เนี่ย คือผมบอกเลยว่า closed beta รอบนี้เนี่ยมันยิ่งใหญ่มากเพื่อนๆอ่าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ไหนว่าบอร์ดครับนี่ คือมันเหมือนเกมเปิดจริงแล้วอะครับ มันมีทั้งประกาศข่าวสารนะครับ พวกนี้เนี่ยอัปเดตมาเรื่อยๆเลยเพื่อนๆ และที่ผมช็อกมากอย่างหนึ่งนะ คือตู้ gacha ครับสำหรับตอนแรกสุดเลยนะครับ ที่ผมเล่นเนี่ยตู้ gacha ที่มัน pick up อ่ะมันจะเป็นเซเล่นะครับอีกหนึ่งตัวนะ เป็นสาวน้อย assassin ครับ โดยตู้เซเล่เนี่ยมันมีระยะเวลาอยู่ทั้งหมด สอง สัปดาห์เพื่อนๆ แล้วผมก็คิดว่าเอ้ย ตัวละคร summon pick up มันแค่ สอง สัปดาห์ เพราะฉะนั้น closed beta รอบนี้เนี่ยมันก็น่าจะเปิดให้เล่นแค่ สอง สัปดาห์แน่เลย แต่ปรากฏว่าหลังจากที่ครบ สอง สัปดาห์เพื่อนๆ <laughs> ตู้เซเล่เนี่ยเขาเอาออกนะครับ แล้วก็เอาตู้ใหม่มาครับ นี่เลยเกียวหอกสวรรค์นะครับ โดยรอบนี้เนี่ยตัวละครที่ pick up นะครับจะเป็น Jingyuan เพื่อนๆสำหรับระยะเวลาของตู้นี้นะครับจะอยู่ประมาณ สอง สัปดาห์เหมือนกัน ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ นะครับไปจนถึงวันที่ สิบ เดือน สาม เลยครับ โอเค ก็ไม่แน่ใจนะว่าหลังจากที่ <laughs> วันที่ สิบ เดือน สาม แล้วเนี่ย มันจะปิด closed beta เลยหรือเปล่า หรือว่ามันจะมี gacha ตู้ที่ สาม ของ closed beta นะครับสำหรับการอัปเดตตู้ gacha เนี่ยว่าช็อกแล้วเพื่อนๆ กิจกรรมเนี่ย มันก็ยังมีอัปเดตมาเพิ่มด้วยครับ โดยในรอบนี้ก็จะเป็นม่านสงครามดวงดาวนะครับ ก็สำหรับรายละเอียดพวกนี้เนี่ยผมยังไม่ลงลึกแล้วกัน เพราะว่าคลิปแรกนะครับเปิดตัวเกมเนี่ยแน่นอนว่าต้องมาเปิด gacha กันครับ เอาจริงๆสำหรับความรู้สึกของผมในตอนนี้นะ เหมือนย้อนเวลากลับไปเล่นเกนชินเมื่อ สอง ปีที่แล้วเลยเพื่อนๆ โอ้โห เพื่อนๆดูภาพดิ คือค่ายนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะครับ ทั้งกราฟิกเสียงพากย์เนื้อเรื่องเนี่ย ถ้าให้ผมจัด rank นะ อยู่ใน God tier เลยก็ว่าได้นะครับ และสำหรับตัวละคร ห้า ดาวตัวแรกนะครับ ที่ผมเปิดได้ต้องบอกว่าเป็นตัวการันตีนะ รอบนี้เนี่ยก็คือไบลูครับ จะเป็นสาย healer ตัวนี้นะ ก็บอกเลยว่าน้องน่ารักมากเพื่อนๆ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวเรามาเปิด gacha Jingyuan gacha pick up ใหม่รอบนี้ดีกว่า ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาเปิดค่อนข้างเยอะครับ เพราะว่าเพชรทั้งหมดนะครับ ผมยังไม่ได้เปิดเลยเพื่อนๆ เปิดไปแค่ตู้การันตีเท่านั้นนะครับ แล้วผมก็ดองยาวมาจนถึงตอนนี้เลยนะ ก็นี่เลยครับ เกียวหอกสวรรค์ Jingyuan นะครับ เป็นท่าสายฟ้านะ เอาจริงใบหลูที่ผมได้มาเนี่ยก็เป็นท่าสายฟ้านะครับ ไม่รู้ว่าดวงผมเนี่ยจะถูกชะตากับท่าสายฟ้าหรือเปล่านะ ส่วนตัวละครสี่ดาวในตู้นะครับที่ pick up ในรอบนี้เนี่ยก็จะมี สาม ตัวนี้ครับ อ่า ชื่ออะไรกันบ้าง มาเซเว่นนะครับ ทิงหยุน แล้วก็ชูชางนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของตู้ gacha หน่อยดีกว่า ว่ามันเป็นยังไงบ้างนะครับสำหรับตัวละคร ห้า ดาวนะครับ โอกาสได้ถ้าเพื่อนๆเปิดออก ห้า ดาวเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยครับ แล้วก็ตัวละครสี่ดาวนะครับ ถ้าเปิดออกสี่ดาวก็จะอยู่ที่ ห้าสิบ เหมือนกันที่จะได้ pick up สาม ตัวนี้นะครับ อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเป็นตัวละครตัวอื่นนะ โอกาสที่จะได้ตัวละคร ห้า ดาวนะครับ อยู่ที่ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์เพื่อนๆ เฮ้ย เอาจริงอันนี้ถือว่าน้อยปะปกติมันต้อง สามเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าอ่ะ ส่วนตัวละคร สี่ ดาวนะครับ โอกาสจะอยู่ที่ สิบสามเปอร์เซ็นต์นะ ก็ pick up สาม ตัวนะครับ ที่บอกไปข้างต้น แล้วก็ สี่ ดาวเนี่ย มันจะมีโอกาสได้ Light Cone ด้วยนะครับ ส่วน สาม ดาวเนี่ย ทั้งตัวละครกับ Light Cone เนี่ยจะอยู่ที่ แปดสิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อ๋อใช่สำหรับ Light Cone คืออะไรนะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นเกมนี้นะ Light Cone ถ้าให้อธิบายง่ายๆ มันคืออาวุธเพื่อนๆ ก็สำหรับเกม Honkai Star Rail เนี่ย ระบบ gacha เรียกได้ว่าถอดแบบมาจากเกนชินเลยเพื่อนๆ โอเค ก็สำหรับข้อมูลตู้ gacha ของเกม Honkai Star Rail นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ อ๋อใช่ แล้วก็มันจะมีตู้แยกนะครับ อันนี้ก็เหมือนกับเกนชินครับ คือมันจะมี pick up Light Cone ด้วยนะครับ จะเป็นอาวุธประจำตัวของตัวละคร pick up ในรอบนี้นะครับ ก็คือ Jingyuan นะ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะเอาเพชรกับตั๋วทั้งหมดมาสุ่มตู้นี้ให้หมดเลย แต่ถ้ามันออก Jingyuan นะ ผมจะหยุดเลยครับ แล้วก็เอาที่เหลือนะครับ <laughs> ซึ่งไม่รู้ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะ มาสุ่ม Light Cone ต่อตรงนี้นะครับ และสำหรับตัวละครสีดาวที่ผมอยากได้ในรอบนี้นะครับ ก็คือน้องจิ้งจอกสาวตัวนี้เลยเพื่อนๆ บอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยผมโคตรอวยนะ มาครับ สาม สอง หนึ่ง ไปครับ เฮ้ย ตัวทองปะหรือไม่ใช่หรือมันทองอยู่แล้ว ได้ไหม ได้ไหมได้ไหม มาหน่อย โอ้โห สีม่วงครับ อันนี้เกลือเพื่อนๆ พาสคีนะครับ ขอสีดาวเป็นตัวพอ สีดาวเป็นตัว ได้โปรด อย่าเป็นไรโคน อย่าเป็นไรโคน ตัวมาหน่อย เอ้ย โอเค ชูชางนะครับ อันนี้อ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ สายล่าสังหารด้วยครับ โอเค เดี๋ยวผมได้เอาไปลองตัวนี้ เรียบร้อยครับ ตัวละครใหม่ เย้ น้องชูชางนะครับ ถ้าเป็น Jingyuan นะครับ จะแบบ perfect มากนะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาเปิดกันต่อครับ ก็เมื่อสักครู่เราใช้ตั๋วใช่ไหมครับ ตอนนี้เนี่ยผมตั๋วหมดแล้ว มันจะต้องใช้เพชรนะครับ Star Jade ทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อย นะ ซึ่งผมมีอยู่ เจ็ดพันสองร้อย ก็สุ่มได้อีกทั้งหมด สี่ รอบด้วยกันนะครับ มา ผมสุ่มให้หมดเลย ไปครับ สีทองมาหน่อย ได้ไหม ประตูทอง ประตูทอง เขาว่ากันว่าประตูสีทองครับ จะนำพาโชคลาภ โอเค เกลืออีกแล้ว จิ้งจอกสาว Jingyuan อย่าไล่โคน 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 อืมมาเซเว่นครับ อันนี้ตัวละครแจกเพื่อนๆตัวหลักเลยนะ โอ้โห มีแค่ตัวเดียวเหรอ เรียบร้อยครับ อันนี้ก็ตัว pick up นะ เรียกได้ว่าไม่หลุด rate เลยนะครับ มา ไปต่อครับ ฮึบ ต้องมาแล้วสีทอง มาเหอะ ได้เปล่าได้เปล่า โอ้โห เดี๋ยว ผมจะไม่เคยเห็นประตูทองเลยเหรอเนี่ย Jingyuan Jingyuan เหลือตัวสุดท้ายแล้ว ฮึบ ฮึบ อืมเดี๋ยวไลโคน เอ้ย แต่นี่ของตัว ของตัวที่ผมได้มานะ ชูชางปะ เฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ มันเป็นเอาเหมือนแบบอาวุธประ อาวุธประจำตัวเลยครับ โอเค เรียกได้ว่าครบเซตเลยนะครับ อันนี้ทำอะไรได้ ไลโคนอันนี้นะครับ จะมีผลวิเศษเฉพาะตัวล่าสังหารนะครับ อ่า ก็เป็นของน้องตัวนี้เลยนะสำหรับความสามารถก็คือ เมื่อผู้สวมใส่โจมตีโดนศัตรูตัวเดียวกัน หลายครั้งจะสร้าง damage เพิ่มขึ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ทับซ้อนได้ทั้งหมด ห้า ครั้งด้วยกันนะครับ อ๋อ จะเป็นโจมตีเก็บ stack นะครับ รวมแล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป้าเนี่ย buff ที่เราเก็บมานะครับ จะถูกลบออกทันทีนะ โอเค ก็สำหรับ light cone ชิ้นนี้นะ น่าจะเหมาะกับการตีบอสเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าไปตีมอนธรรมดาเนี่ย แป๊บเดียวเราก็เปลี่ยนเป้าแล้วนะครับ โอเค โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ อย่างน้อยก็ถือว่าได้ของเล่นครับ มาเหลืออีกสองรอบ ฮึบ มาได้เหอะสิลุง โอ้โห จะไม่ให้ผมลองตัวห้าดาวเลยเหรอ ได้โปรด เขาได้ลองกันทุกคนแล้วเนี่ย โอ้โห สีม่วงอีกแล้ว ตัวละคร ตัวละคร Jingyuan Jingyuan โอเค เรียบร้อยครับ โอเค Jingyuan มาแล้ว มีอีกตัวเปล่า หลายคนก็ได้ โอ้โห ผมนี่เปิดได้ขั้นต่ำหมดเลยนะ เดี๋ยวจริงปะเนี่ย เรียบร้อย <laughs> โอ้โห เกลือจัดเพื่อนๆ แต่ไม่เป็นไร Jingyuan มาแล้ว นี่เลยอืมน่ารักจัดเพื่อนๆดูดิ โอ้โห ดูหน้าน้องดิ โอ้โห บอกเลยสุดยอดมากครับ ผมเอาลงทีมหลักแน่นอนนะ Jingyuan มาสิบครั้งสุดท้ายครับ ฮึบ ต้องทองให้หน่อยแล้วล่ะ ได้โปรด ได้โปรด โอ้โห ไม่ได้แน่เลยอ่ะ มันไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยอ่ะ รู้สึก เรียบร้อยครับ โอ้โห เกลือจัดเพื่อนๆ นึกว่าจะได้ไปสุ่ม ไปสุ่ม light cone นะครับ ตู้ light cone <laughs> ไม่ได้แล้ว หมดแล้ว โอเค อันนี้ของแอสตานะครับ เออ อาวุธประจำตัวเนี่ยมันดูจากรูปได้เลยเพื่อนๆ โอ้โห เกลือจัด มีอีกไหมอะ ไม่มีจริงเหรอ เรียบร้อยครับ ได้ขั้นต่ำหมดเลยนะ โอ้โห เกมนี้ rate เกลือมาก หรือดวงผมก็ไม่รู้ <laughs> มา เดี๋ยวเรามาสุ่มตู้ธรรมดากันต่อนะครับ ก็ผมเหลืออีก สามสิบ ใบนะ สำหรับตู้นี้เนี่ย ตัวละครที่ผมอยากได้นะครับ ก็คือโบรเนียครับ ตัวนี้เลยเพื่อนๆ หน้าตู้นะครับ มา สาม สอง หนึ่ง ไปครับ โอ้โห เอาจริงเกมมันโคตรเกลือเลยอะ คือแบบผมได้ขั้นต่ำหมดเลยนะ เพราะว่าเปิดสิบโลเนี่ยมันจะได้การันตีสี่ดาวหนึ่งอันนะครับ เรียบร้อย จะไม่มีทองจริงเหรอเนี่ย บน โอ้โห โบเนียไม่มีทางได้แล้ว ขอตัวเด็ดๆแล้วกัน ตัวอะไรก็ได้ ตัวละครมาก่อน ฮึบ อืม โอเค light cone อีกแล้วครับ เรียบร้อย light cone อันเดียวนะ มา ไปต่อครับ คือตอนเนี้ยผมยังไม่รู้สึกถึงความแตกต่างของการเปิด gacha เลย <laughs> เห็นเหมือนเดิมตลอด เรียบร้อยสีม่วง โอ้ my god ตัวละครตัวละคร อย่าเป็นไรคน คือตู้นี้เนี่ยมันรวมหมดเลยเพื่อนๆ มันเหมือนแบบเป็นตู้ถาวรนะครับ อ่ะ ที่เราได้เมื่อสักครู่เลยนะครับ ของแอสตานะ มีอีกไหม มีอีกไหม โอ้โห ดูดิ นี่มันตั้งใจหรือเปล่าเนี่ย ทีมงานเขาเซตอะไรหรือเปล่าเนี่ย ไป รอบสุดท้ายครับ ได้ไหม พอเหอะ <laughs> ได้โปรด โอเคครับ สุดยอดดวงผม โอ้โห เปิดจริงนี่ไม่เอาแบบนี้นะ <laughs> เปิดจริงไม่ขอแบบนี้นะ ความรู้สึกนี้เหมือนกลับไปเปิดน้องคีเลยครับ เอ้ย โอเค อารันครับตัวใหม่ เอาจริง ผมได้แต่สายสายฟ้ามาหมดเลย <laughs> มันเป็นอะไรกับสายสายฟ้าหรือเปล่าเนี่ย ประเด็นคือมันจัดรวมทีมหมดไม่ดีไงเพื่อนๆ ถ้าสายเดียวกันหมดนะครับ เรียบร้อยครับ อารันนะครับ ดูมันเหมือน แนวหนุ่มน้อยโชตะนะตัวนี้ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ เปิดวันนี้ เปิดรวมไปทั้งหมดเท่าไหร่อ่ะ แปดสิบโลมั้งครับ แปดสิบโลนะ ถ้าผมนับไม่ผิดนะ ห้าดาวส่วนตัวเพื่อนๆ แล้วก็ <laughs> ทุกๆสิบโลเนี่ย ผมได้สี่ดาวมาแค่ใบเดียวนะครับ ที่เหลือสามดาวหมดเลย นะก็มาจัดเข้าทีมซะหน่อยแล้วกัน โอ้โห เพื่อนๆดูตัวสายฟ้าผม เพียบเลยนะครับตอนนี้นะ นี่ทีมสาวๆนะครับ นำทีมเลย มีใครอีก นี่เลยครับไหวหลูนะครับ แล้วก็ healer ของทีมนะ สุดท้ายเอาตัวเอกแล้วกัน โหหรือเราจัดทีมสายฟ้าล้วนเลยดิ สายฟ้าล้วนเราก็จัดได้นะ <laughs> เพราะเราได้อารันมาเพิ่มนะครับ แล้วก็นี่ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ ผมต้องเอาสาวๆนะ นี่สาวๆดูแนวธีมจีนด้วยนะครับ โอ้โห ครบเซตเลยดู น่ารักจัดแต่ละคน อ๋อ นี่เปิดใช้งานทีมนะครับ เรียบร้อย โอ้โห ได้มาแล้วเพื่อนๆ โอ้โห ก็เดี๋ยวผมน่าจะได้ลองนะครับ เดี๋ยวยังไงถ้ามีเวลาเนี่ย เดี๋ยวผมอาจจะลองแล้วก็เผื่อเอามารีวิวตัวละครให้กับเพื่อนๆคร่าวๆนะ จะได้เป็นข้อมูลด้วย ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่เล็งๆเกม Honkai Star Rail ไว้อยู่เนี่ย ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของผมไว้นะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารรวมไปถึงข้อมูลอัปเดตของเกม Honkai Star Rail นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมาก แล้วเจอกัน สวัสดีครับ
ただ風に揺られて何も考えずに、ただ雲を眺めて過ごすのもいいよね。誰しも何かしら使命を抱えてる。ただそれだけのこと。悩むのはもうやめた。さざ。